สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ ก็เดินทางมาถึง map สุดปังอันดับที่ห้านะครับให้กับเพื่อนๆสายฟรีแล้วก็เพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับจะได้อ่ะได้ไปตัดสินใจกันนะครับว่า map ไหนนะครับจะทำให้สายฟรีนะครับอย่างเราคุ้มค่ามากที่สุดนะครับวันนี้อันดับห้าก็อยู่ที่ Windyfield นะครับ ด่านนี้นะครับทรัพยากรก็จะเป็นก้อนหินนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะเตรียมเซตตีหินนะครับสามทีแตกเข้าไปฟาร์มก้อนหินด่านนี้ได้เลยนะครับ นะครับเข้ามาแล้วเพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมด่านนี้ตีหินเหมือนกันนะแล้วก็อ่ะ drop ของก็อาจจะเหมือนเหมือนกันทำไมถึงเป็นอันดับที่ห้านะแตกต่างอย่างไรกับด่าน Rocky Road ที่คริปโตบอยได้ให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับนะเพราะว่าด่านนี้ก็ต้องเดินผ่าน map มาหนึ่งด่านนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนะดูครับกับดักเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะเพื่อนๆก็ต้องใช้ต้องใช้เวลานะครับในการเดินกว่าจะเข้าไปถึงข้างในหรือว่าจะเข้าไปดูนะครับไปดูพวกอ่ะเศษแร่หินหรือว่าก้อนแร่หินนะครับหรือว่าพวกกล่องนะครับก็อาจจะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็จะใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดนึงนะอ่ะถ้าเดินตรงนี้นะครับก็จะติดสถานะก่อแตกนะครับถ้าเดินถ้าโดนครั้งต่อไปนะครับก็จะทำให้อ่ะโดนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนะตรงนี้ก็คือด่านนี้มันจะเสียเวลาตรงนี้นี่แหละครับนะที่แบบค่อยกระจิกกระจิกกระจิกไปนะครับนะอ่ะตรงนี้เจอกล่องนะครับกล่องตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถนะครับอ่ามี drop พวก Red Herb Green Herb ได้นะครับนะและด่านนี้ก็อ่าเพื่อนๆมาฟาร์มก้อนหินเพิ่มเติมนะอ่ะนี่นะ นะครับมี Red Herb Green Herb นะครับแล้วก็ที่จะต้องมาเก็บเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกแร่เหล็กนะครับนะตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาฟาร์มเก็บไว้เพื่ออนาคตได้นะครับนะเพื่อ patch หน้ามีการ craft พวกขวานเงินอ่ะขวานเหล็กใช่ไหมเออไม่ใช่ขวานเงินสินะพวกขวานเหล็กอะไรงี้ก็สามารถมาฟาร์มเก็บเอาไว้ก่อนได้นะครับ นะ ด่านนี้ค่อนข้างเล็กนะครับนะแต่ว่านี่ดูดินะกว่าจะมาตีหินได้ก็มีกับดัก นะขวางหน้าเราอยู่นะครับนะตรงนี้ก็จะตียากเข้าเข้าไปตียากนิดนึง นะครับนะอ่ะตรงนี้ก็ นะมันไม่เหมือนด่าน Rocky Road นะที่แบบตีสบายๆนะครับนะด่านนี้มันมันค่อนข้างจะอ่ะเสียเวลานิดนึงนะครับนะแต่ว่าอ่ะถ้าเพื่อนๆมาฟาร์มพวกแร่เหล็กเก็บเอาไว้นะครับนะฟาร์มไว้เพื่ออนาคตก็ด่านนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจอยู่นะแล้วก็พวกกล่องนี้ครับกล่องเล็กๆหรือว่าหีบสมบัติกล่องใหญ่กว่านี้นะครับที่เป็นขอบเหล็กสีเงินนะครับก็จะมี drop พวก red herb แล้วก็ green herb นะครับซึ่งช่วงนี้ราคาก็กำลังดีอยู่นะครับนะ ราคาไม่ตกเลยนะครับนะก็อ่ะ นี่ครับไม่เจออะไรแล้วแล้วก็ฟาร์มก้อนหินเก็บเพิ่มไปนะครับครบหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่ะด่านนี้จะได้อะไรบ้างนะครับนะก็ได้ นะครับได้ก้อนหินนะครับเมื่อกี้เปิดกล่องก็เจอท่อนไม้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงกระเป๋าดีกว่านะครับก็ได้ก้อนหินประมาณสี่สิบสองก้อนนะครับแล้วก็นะท่อนไม้อีกแปดก้อนนะครับตรงนี้นะครับด่านนี้นะครับด่าน Windy Field ตรงนี้นะครับก็จะได้ทรัพยากรพอๆกับด่าน Rocky Road นะครับแต่ว่าเวลาเราเดินนะมันก็จะยากลำบากหน่อยนะเพราะว่าเราต้องระวังตรงนี้นะครับนะ ส่วนเพื่อนๆที่มีแร่ทองแดงเยอะแล้วนะครับนะอยากจะมาเก็บสะสมแร่เหล็กก็ด่านนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าได้ของพอๆกับด่านอ่า Rocky Road เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันดับห้านะครับสำหรับ map สุดปังนะครับซึ่งคริปโตบอยก็จัดอันดับจากความคุ้มค่าแล้วก็เวลาฟาร์มนะครับนะเวลาในการใช้ฟาร์มว่าเราจะเสียเวลาไปเท่าไหร่บ้างนะครับก็จัดอันดับมาตามนี้นะครับนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ